สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนิดอยู่ที่พื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ มาดูแปลงนาข้าวที่โดนน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมหนักมากในจังหวัดสิงห์บุรี ถ้าใครดูติดตามข่าวจะรู้เลย อันนี้นะคะจะเป็นนาข้าวที่โดนน้ำท่วมมิดจนถึงยอดเลยนะคะ ให้ดูความแตกต่างนะ แปลงนี้นะ เป็นนาข้าวที่ไม่ได้ใช้ทรานส์ฟอร์มนะคะ จะเห็นไหมว่าต้นตอนนี้ก็คือเหลืองนะคะ แล้วก็จากที่สอบถามก็คือว่าไม่สามารถไม่สามารถใช้ได้นะคะ ไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตนำไปนำไปขายได้นะคะ ต้นจะเหลืองแล้วก็เมล็ดก็จะไม่สมบูรณ์นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ น้ำท่วมเหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นนาข้าวที่ใช้ทรานส์ฟอร์มนะคะ ตั้งแต่ทรานส์ฟอร์มซอยไปจนถึงทรานส์ฟอร์มพลัสสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ เดี๋ยววันนี้นิดให้คุยกับเจ้าของสวนด้วยนะเนี่ยให้ดูใกล้ๆเลยจะนะจะเห็นเลยค่ะนะคะ ต้นสมบูรณ์มากนะคะ จากที่คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันกับนาข้างๆนะ แต่ปรากฏว่านาทรานส์ฟอร์มของเราค่ะ แข็งแรงมากๆเนาะเดี๋ยวให้ดูหน้าเจ้าของสวนนิดนึง สวัสดีค่ะพี่นุ่น
สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่นุ่นตอนนั้นเนี่ยน้ำท่วมนี่ท่วมสูงประมาณไหนพี่
ก็มิดยอดเลยคือไม่เห็นยอดข้าวเลยค่ะ
มิดยอด
ค่ะ มิดไม่เห็นไม่เห็นยอดข้าวเลยค่ะ
โอ้โห
ประมาณแปดวันที่ไม่เห็นเลยนะ
ท่วม อืม
ท่วมประมาณแปดวันแล้วก็ค่อยๆลดลงมา
ค่ะ
พอหลังจากนั้นพอน้ำลดได้สักประมาณครึ่งต้นนะระดับเนี้ยนะแค่เห็นยอดนะ
ค่ะ
มันก็เลยเอาทานฟอร์มหนึ่งกับสองอะฉีดเป็นทีเดียวเลย รวมกันเลยเพราะว่าข้าวช่วงนั้นก็อายุหกสิบนะตอนน้ำท่วมอะนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อายุหกสิบที่ว่าท่วมมิดหมดเลยนะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นนะประมาณเจ็ดสิบมันจะอยู่เราเจ็ดสิบห้าวันที่มาฉีดทานฟอร์มมันนะแต่ก่อนนั้นนะพี่ก็ลองเอาปุ๋ยลงไปก่อน
ค่ะ
ปุ๋ยลงไปสิบลูก
ค่ะ
แล้วก็ทานฟอร์มเพิ่มมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครั้งครั้งที่สามนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่ใช้มาเนี่ยสามครั้งไปแล้ว
อ่า
ก็พอฉีดรุ่นหลังนี่รู้สึกว่ามันจะพุ่งออกเลยเนี่ย
อืม
พุ่งเงี้ย
ก็แสดงว่า
เทียบสามเนี่ย
ค่ะ แสดงว่าทรานส์ฟอร์มเนี่ยเราใช้ก่อนที่น้ำจะท่วมแล้วใช่ไหมพี่นุ่น
ใช่ใช้ไปแล้วสองครั้งไอ้ใช้ไปครั้งหนึ่ง
อ่า อ๋อ
ใช้ไปครั้งเดียว
ค่ะ ปรากฏว่าต้นต้นเหมือนกับต้นข้าวของเรานาข้าวของเรามันเหมือนกับแข็งแรงกว่านาข้าวของข้างๆใช่ไหมพี่น้ำท่วมเหมือนกันแต่ปรากฏว่าของเราเนี่ย
พอ ใช่ ใช่ใช่
เราผลผลิตเราไม่เสียหายว่าง่าย
ใช่
ๆ แต่ว่าเห็นบอกว่าหลาย ๆ ที่นี่คือที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็คือผลผลิตเสียหายหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
บางที่นี่ก็คือเหมือนกับต้องต้องย่ำทิ้งเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
นะ อันนี้ของเท่ากับเราเนี่ยไม่ต้องลงทุนใหม่นะคะ แล้วหลังจากน้ำลดลงมาก็คือเราใส่ทรานส์ฟอร์มแบบอัดไปอีกรอบนึง
ใช่
นะคะ ทีนี้เราก็ได้ผลผลิตแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเนี่ยนี่อยากให้ดูว่า อันนี้คือว้าวมากเลยนะคะ นาข้าวแบบเขียวแล้วรวงสวยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นผลผลิตจากทรานส์ฟอร์มนะคะ เนี่ยมันซึ่งมันแตกต่างอย่างชัดเจนกับอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้ใช้นะคะ ก็เรียกว่าวันนี้นะคะทรานส์ฟอร์มของเราก็ อ่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็ช่วยชีวิตเกษตรกรไว้ได้อย่างแท้จริงเลยนะคะ เพราะว่าพี่นุ่นของเราเนี่ยก็ไม่ต้องลงทุนเพิ่มนะคะ ไม่ต้องลงทุนใหม่ว่างั้นเถอะแต่บางบางพื้นที่บางแปลงเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ต้องลงทุนใหม่หมดเลยนะคะ ต้องย่ำข้าวทิ้งเนาะซึ่งมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าข้าวกำลังตั้งท้องใช่ไหมพี่นุ่นตอนที่มัน
ใช่ ใช่
ท่วมอ่ะ อืม
ห้าหกสิบวัน
อืมนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่นุ่นมากๆนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแล้ว